นิยายเรื่องเจ้าสาวชั่วคราวบทที่ห้าสิบหก เขารู้จักนวลชวีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง รงนิ่งไปสักพักก่อนจะเอ่ยว่าผู้หญิงคนนั้นมีสำนึกบ้างไหมแต่นวลชวีมองเขาแล้วถามเรียบๆเรื่องคุณแทนคุณคิดยังไง เขาไม่ได้สะดุ้งไม่หวั่นไหวอะไรเขามองหน้าเธอได้ด้วยความเป็นปกติอย่างยิ่งเขาเข้าใจว่าทำไมเธอถามเช่นนั้น คุณคิดว่าผมระแวงอะไรหรือ คุณแทนเขาพูดจาขนาดนั้น ผู้ชายบางคนมันสัญชาติหมา ต่ำช้ากินอาจมได้ เรื่องอ้างแค่นั้น เขาก็พูดได้ผมไม่เชื่อ หากมันจริงล่ะคะ นวลชวีลองแกล้งถามเขารวบตัวเธอมากอดอย่าถามให้ร้ายตัวเองอย่าพูดในสิ่งที่ไม่จริงแทนมันอาจจะพูดได้เพราะมันหวังผลแต่คุณจะทำร้ายตัวเองไปใหญ่กันรู้ไหมผมรักคุณนะ เขาเอ่ยคำนี้รู้สึกเหมือนกันว่าตัวเขาทำเหมือนไอ้หนุ่มคลั่งรักรงอดคิดไม่ได้ว่าเหมือนลดทอนอายุตัวเองลงไปอีกสักสิบปีเป็นเจ้าหนุ่มหัวใจสีห้องมีแต่รักและรัก อีกทั้งเขาพร้อมจะเป็นเจ้าบ่าวขอให้เธอตกลงปลงใจด้วยเท่านั้นเป็นพอเขาเฝ้ารอเฝ้าลุ้น เรื่องนายแทนลืมซะเข้าไปจากบริษัทแล้วจะไม่เจอเขาอีกนอกจาก นอกจากอะไรคะเธอถามทันทีเขาจะหวนกลับมาหา มาขอให้คุณรักเขาอีก คุณคิดว่าฉันจะยอมรับไหม ผมไม่อาจจะเดาใจคุณได้นะแทนอาจจะมาออดอ้อน เขาทำให้ฉันเจ็บปวดมากนะคะเขาทำให้น้อยมาช่วยกระทืบฉันไปด้วย เจ็บแล้วจำหรือ ฉันอาจจะเคยชอบเขาเธอตอบเบาๆไม่ถึงกับรัก รงยิ้มกว้างทันทีผมชอบคำนี้คำไหน ไม่ถึงกับรัก นวลชวีถอนใจเบาๆบางทีเราก็เผลอไปกับคำหวานท่าทีเอาใจและแยกไม่ออกว่านั่นคือรักหรือไม่ฉันก็คงไม่ต่างกันฉันเจอกับเขาไม่นานเลยเขามาทำงานได้ไม่ถึงปีเขามาตีสนิทหวานคำหวานคำรัก เธอมองออกพินิจออกหลังจากนิ่งอยู่มาเป็นเดือนนับจากเกิดเรื่อง แค่ไม่ถึงปีฉันเชื่อได้ยังไงว่านั่นคือความจริงจนกระทั่งคุณแพรชวนฉันออกไปต่างจังหวัดหนึ่งเดือนเต็มๆที่น้อยเข้ามาทำงานอีกคนฉันไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไง และพวกเขาจะมั่นจะแต่ง แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็จบแล้วไม่ใช่หรือครับ น้อยจะคืนเขามาให้ฉันทุเรศ ในที่สุดเธอก็เอ่ยคำนั้นออกมาได้ผลักเขาออกห่างมองหน้าเขา น้อยคิดว่าจะทำให้ฉันอภัยให้เขามั้ง น้อยคงคิดว่าฉันยังรักทั้งที่ฉันไม่เคยรักเลย ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนกำลังได้ยินอะไรบางอย่างที่เขาปรารถนา น้อยจะรู้ว่าแทนธรรมก็แค่ขยะที่ไม่มีค่า เธอจ้องหน้าเขา ฉันอยากแต่งงาน เธอเอ่ยออกมา รงอยากกระโดดร้องยินดีปรีดา แต่เขาแค่ยิ้มกว้าง เป็นเจ้าสาว ค่ะ ตัวจริง ค่ะ โอเค เขากางแขนออกเธอทำท่าลังเล นั่นคือท่าทีเรียกร้องการเข้าหาหรือไม่ และเธอไม่เคยทำ การโผล่เข้าไปหา แม้อ้อมแขนนั้นจะเปิดออกเชิญชวนก็ตามที รงลดสองแขนลง แต่รอยยิ้มยังเปิดกว้างเสมอ เขายื่นมือมากางออกตรงหน้าเธอ นวลชวีมองหน้านั้นก่อนจะมองมือ และเธอไร้ความลังเล เธอยื่นมือออกไปวางบนมือเขา ชายหนุ่มรวบมือเธอเอาไว้แน่น วันนี้ผมส่งมือให้คุณจับมือผม และผมขอบอกว่าจนกว่าความตายจะมาพราก ผมจะไม่ปล่อยมือคุณ ให้คุณว่างเปล่า เงียบเหงาและไม่มีใคร เป็นคำหวานไหม ไม่มีคำรัก แต่เธอไม่ได้ผิดหวัง เธอมีความเชื่อ ขอให้ไว้ใจเชื่อใจ เราจะไปด้วยกัน เธอเอ่ยออกมาในที่สุด เราจับมือกัน เหมือนเป็นพันธสัญญา แต่เป็นไปอย่างเข้มข้นและด้วยความจริงใจยิ่งของผม ฉันจะรักคุณสักวัน ไม่เป็นไร วันนี้คุณยังไม่รักผม แต่ผมรักคุณมากมาย ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องขอบคุณ ผมดีใจที่ได้รักคุณ และจะได้ดูแลห่วงใยปกป้องคุณ เขาเชื่อมั่นว่าแทนธรรมไม่มีวันหยุด พอๆกับที่นวลชวีคิดว่าดาราราย จะไม่มีวันหยุดเช่นกัน แทนธรรมรู้ว่าพ่อแม่หรือญาติจะช่วยเขาไปทำงานที่เดิมอีกไม่ได้ และคราวนี้เขากบดานไม่ได้กลับบ้านจนแม่โทรตามมาถามไถ่เพราะรู้จักแม่สามีว่าแทนธรรมไม่ได้ทำงานอีกแล้ว เธอตกใจมากเพราะเท่ากับว่าที่ช่วยผลักเข้าไปอีกหนเพื่อทำงานที่มั่นคงล้มเหลวอีกแล้ว ไปทำอะไรล่ะแทน กลับมาคุยกันที่บ้านได้ไหม เขาลังเล มาคุยกันแบบเห็นหน้า ผมจะอ้างว่าติดอะไรอีกในเมื่อไม่มีงานทำ ก็ได้ เขายอมกลับมาบ้านมาเป็นจำเลยของครอบครัว มาได้เจอกับพ่อแม่และย่าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเขาเคยตัดรอนทางบ้านทิ้งไป เลิกส่งเงินให้เดือนละสองหมื่นไม่กลับมาบ้านเลย ยามนี้ทุกคนมองเขาด้วยแววตาผิดหวัง วูบหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองทำผิดมหันต์ ไม่มีงานทำแล้วทำอะไร อยู่เฉยๆไปก่อนมั้งครับ เขาตอบแกมประชด ไม่มีอะไรเหลือ ใครก็ช่วยผมไม่ได้ เรื่องมั่นหมาย เลิกกันแล้ว แกทำอะไร ผมพลาด เขาบอก แต่ผมจะทำใหม่ เริ่มจากผู้หญิง ผู้หญิงอีกแล้วหรือ ทำไมแกไม่เข็ด จะให้ผมเข็ดอะไร เขาเอ่ยถาม ผมรักของผมมาก่อน ผมหลงทางและผมเดินกลับมา แกจะทำอะไรเอาให้แน่ กลับไปทวงนวลชวีคืน ทวงแกคิดว่ามันง่ายหรือได้ยินว่าแกนัดเจอกับรง หมอนั่นมันแย่งนวลชวีไปรู้ไหมมันหักหน้าผม แกทำก่อนเองนี่นาไม่เอาละ คนเป็นย่าเอ่ยมองเขาด้วยแววตาตำหนิ เพื่อนย่าถอนผมงอกย่าไปเยอะเขาไม่อยากให้แกไปวุ่นวายกับหลานชายเขาอีก มันมาเกี่ยวอะไรด้วย ผมบอกว่าจะกลับไปหานวลชวี ย่าได้ยินว่าพวกเขาจะแต่งงานกัน แทนทำเงียบไปทันที แกจะทำอะไร ทิฐิและโทสะกำเริบพร้อมกันนั่นเมียผมเขาตะเบงเสียงออกมาได้ยินไหมว่าเมียผม แทนแม่เขาร้อง แม่ไม่เข้าใจไม่มีใครเข้าใจผมนั่นเมียผม แกอ้างไหม ผมจะเอาเมียผมคืนเขาลุกขึ้นยืนมองดูทุกคน และผมจะพาเมียมากราบ เขาออกมาเรื่องงานเอาไว้ก่อนเขาจะต้องเอานวลชวีคืนมาให้ได้ ไม่ได้ด้วยดีด้วยเล่ห์ด้วยกลแต่พูดตรงๆเขารู้แก่ใจว่ามันยากแต่รงจะมาชนะเขาไม่ได้และเขาไม่เคยได้แตะต้องนวลชวี เวลานี้เขาต้องการเธอเหมือนของที่หลุดลอยไปแล้วกลับจะต้องยื้อกลับมาต้องได้แม้จะไม่หนักแน่นกับการบอกตัวเองแต่เขาก็ยังแอบหวัง ตอนขับรถออกมานั้นเขานึกถึงดารารายชั่วแวบ หล่อนไปทำอะไรของหล่อนนะ คุณอนงและคุณนิ่มนวลยอมยกโทษในสิ่งที่นางดวงเดือนได้ทำแม้ข้อหานั้นจะร้ายแรงเธอก็บอกว่าให้ทนายของเธอไปจัดการเรื่องนี้และยอมให้เงินนายขจรไปก้อนหนึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายพวกเธอจะไม่ไปข้องแวะด้วยและเธอยังรู้เรื่องนายประกอบ ใครล่ะ เดือนว่าเพื่อนแต่อาจจะมากกว่านั้นช่างเถิด ฉันไม่อยากคิดมาก คุณนิ่มมองค้อนและไม่พูดอะไรอีกแต่วันนี้นายขจรได้เอ่ยขอกับภรรยาเก่าทั้งน้ำตา ขอโอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมแม่นิ่ม ขอโอกาสหรือหน้าขันเธอถามตัวเองเคยรอคอยคำพูดนี้หรือไม่ แน่นอนว่าเคยน้องสาวมองหน้าเธอคุณอนงรู้ว่าพี่สาวเป็นคนเข้มแข็งเพียงใดแต่ยามนี้เล่าเพราะเห็นพี่สาวเมินหน้าหนีไปทางอื่น ที่จริงหลังๆมานี่คุณนิ่มก็ใจอ่อนลงมาเยอะก็อดีตสามีของเธอมีสภาพที่ดูสมเพชนัก คุณอนงแน่ใจว่ายังไงพี่สาวก็อาจจะตัดไม่ขาด โอกาสอะไร คำย้อนถามเรียบเย็นชา เธอรู้ พูดมาเลยดีกว่าอย่าพูดแบบนี้ ฉันอยากเอาชีวิตที่เหลือมาคืน คุณนิ่มหันขวับมากราดเกรี้ยวคืนเหรอ พี่นิ่ม คุณอนงเรียกเตือนสติ คืนซากมาเหรอ นายขจรหน้าแห้ง ฉันจะต้องเอาซากคุณคืนมาทำอะไร หรือจะให้หาที่ฝัง คำถามกระด้าง แม่นิ่มได้โปรด เสียงสั่นสะท้าน ไม่คืน แค่เอาฝากได้ไหม เธอเงียบ ฉันทำผิดกับแม่นิ่มมาก ฉันไม่ใช่ที่รับฝากหรือเป็นที่เก็บของเก่าเน่าๆไร้ค่า พี่นิ่ม ฉันว่า พ่อก่อน นง พี่ตัดสินใจเอง แค่เรื่องนี้จะตัดรอนกันหรือคะ คุณอนงท้วง พี่ขจรก็อุตส่าห์มา เขามาพูดเรื่องเมียเขา เธอเอ่ยเย็นชา ฉันก็ให้แล้วนะ แม่นิ่ม ฉันอยากกลับมาหาเธอ มาตายรังเก่าที่คุณทิ้งไปหรือไง คำถามแกมเยาะ ฉันคงจะตายฝากด้วยได้ไหม คุณนิ่มร้าวรานในส่วนลึก แม่คนนั้นล่ะ ฉันจะไม่อยู่กับดวงเดือนอีก ฉันไม่อยากได้ยิน เขามาตามด่าทอว่าฉันแย่งผัวเข้ามา ดวงเดือนจะไม่ตามมา ทำไมคุณมั่นใจล่ะคะ ดวงเดือนมีที่ไปหรือ นายขจรนิ่งอึ้นก่อนจะตอบอย่างเด็ดขาด ฉันจะหย่าจากเขา และจะปล่อยเขาไปหาชู้รักของเขาด้วย หย่าเหรอ นางดวงเดือนถามเสียงแผ่วเบา หน้าซีด ทีนี้ชีวิตนางจะไปทางไหนดีล่ะ คุณพี่จะไปไหน กลับบ้านเดิม เขาตอบเรียบๆ ฉันเพิ่งขอโอกาสจากแม่นิ่ม กลับไปหามันเหรอ พอนางเริ่มกราดเกลี้ยวเขาก็สวนทันที มันที่เธอพูดถึง ช่วยเธอเรื่องติดคุกนะ ดวงเดือน ทำไมต้องทำกันแบบนี้ ฉันอยู่กับเธอไม่ไหวแล้ว คุณใจร้าย นางรำพันแต่ไม่กล้าอาละวาด ฉันอยากสงบเสียที แล้วฉันจะไปอยู่ไหน เขาไม่มีคำตอบจะให้ ทั้งที่อยากจะเอ่ยชื่อนายประกอบออกมา เขารู้ว่านางมีทางไป ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ทิ้งนาง ไม่อยากจากนางและกลับไปหาคุณนิ่ม น้อยก็ไม่ต้องการฉัน คุณก็ทิ้งฉัน ฉันแค่อยากได้ความสงบก่อนตายเท่านั้นดวงเดือน นายขจรเอ่ยออกมา เขาหนักแน่น หรือนี่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหนหนึ่งในชีวิต และอาจจะเป็นหนสุดท้าย บทที่ห้าสิบเจ็ด การตัดสินใจครั้งนี้เมื่อบอกแม่และป้า นวลชวีได้เห็นรอยยิ้มเหมือนโล่งอก ผสมมากับความยินดี แน่ละ เธอรู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาสำหรับแม่หรือป้าที่รักเธอไม่น้อยกว่าแม่ เหมือนแม่อีกคน คงจะต้องพากันวิตกว่าลูกสาวจะเลือกไปทางไหนต่อ ไม่มีแม่คนไหนทนได้ หากลูกสาวจะทำเหมือนเรื่องรักๆใคร่ๆ เป็นเรื่องเล่นๆ ไม่จริงจัง และเมื่อมันเริ่มต้นด้วยความบ้าบิ่นโลดโผนของเธอด้วย ย่อมจะต้องวิตกกันมากนัก ว่าจะลงเอยตรงไหน เธอไม่ได้อยากแต่งงานไม่ได้อยากเป็นเจ้าสาวถาวรเพราะเธอลังเลบอกไม่ถูกแต่ภาพที่เป็นอยู่และจะต้องเป็นต่อไปในเมื่อรงเหมือนจะไม่ยอมวางมือไม่ปล่อยเธอเขาโอบล้อมเธอด้วยความรักของเขา ดีแล้วล่ะนวลหากมีคนรักเราคนนิ่มบอก ทำไมคะ คนที่รักเรามากกว่าเรารักเขาจะไม่ทำให้เราต้องเจ็บช้ำเลย นวลชวีทำตาปริบๆจำป้าไว้ ไม่เห็นแก่ตัวหรือคุณพี่ คนเป็นแม่เอ่ยถาม คนรักกันทำไมไม่ต่างคนต่างรักเหมือนแบ่งปันและรักแลกใจกัน คุณนิ่มหัวเราะฮือๆก่อนจะบอกว่า ความจริงบนโลกนี้โหดร้ายจนเกินกว่าจะเสกสรรว่าความรักคืออย่างโน้นอย่างนี้ที่งดงาม นวลเอ้ยป้าสอนหนูให้มองโลกตามจริงนะ เพราะฉะนั้นเมื่อหนูตอบตกลงเพราะเขารักหนูแต่หนูอาจจะยังไม่รักเขาป้ากล้าการันตีอย่างหนึ่งว่า หนูจะเจอแต่ความสุขตลอดไปเพราะคนที่รักหนูมากกว่าหนูรักเขาจะไม่มีวันทำร้ายหนูเลย แต่นวลจะต้องไม่ทำร้ายเขานะ คุณอนงรีบบอกอย่าเอาความรักของเขามาทำให้เราหลงละเลงและทำอะไรตามใจโดยไม่โดยไม่คิดถึงอีกฝ่าย ทำไมคะแม่ ไม่มีใครรักและจะอดทนได้ตลอดกาล คำพูดของแม่น่าคิดมากและมันน่าจะจริงตามนั้น เมื่อเขารักและนวลก็ยังไม่ได้รักใคร เขาก็เป็นผู้ชายที่ได้ชื่อว่าผัว นวลเติบโตมาในกรอบที่แม่และป้าอบรมหนูมาว่าเรื่องเพศนั้นเราเป็นผู้หญิงไหนจะเรื่องศีลธรรมไหนจะขนบจารีตไม่ได้บ่งบอกว่าหากเราเดินตามนั้นแล้วจะทำให้เราเชยไม่เท่าเทียมผู้ชายหรอกนะลูก คำสอนของแม่งดงามเสมอนวลชวีคิดเธอโชคดีมีทั้งแม่และป้าคอยดูแลในเรื่องความรู้สึกและอารมณ์เสมอมา ตกลงจะแต่งเมื่อไหร่ แล้วแต่เขานะคะ อ้าวคนเป็นป้าอุทาน ช่วยกันคิดไม่ดีหรือ เขาอยากแต่งมากกว่านวลนี่นา อย่าเล่นตัวมากนักผู้ชายจะผ่านไป โธ่ป้าคะ ก่อนเธอจะหัวเราะ รู้ไหมว่าลุงขจรกลับมาหาป้านิ่ม คุณอนงบอก นวลชวีทำตาโตทันที อะไรนะคะ ลุงขอกลับมาป้าให้โอกาสลุงอีกไหมคะ ไม่ใช่ตอนนี้ คำตอบปฏิเสธยืนกราน ไหนป้ามาบอกว่าให้นวลยอมรับเขาทีป้าเองเธอเหมือนตัดพ้อ เพราะเขาไม่เคยทำร้ายนวลเหมือนที่ลุงขจรทำกับป้า พี่นิ่มไหนวันก่อนว่าตกลงแล้ว คุณนิ่มแอบยิ้มมุมปาก ฉันควรเล่นตัวบ้างไหม อันนะ นวลชวีร้องออกมาแล้วพลันสายหน้า ป้าแก่แล้วนะ เล่นตัวแล้วระวังเหอะ ได้หัวเราะกันทุกคน แล้วเรื่องป้าดวงเดือนล่ะคะ นวลชวีอดถามไม่ได้ ลุงขจรมาแล้วเขาจะอยู่ยังไง เห็นว่าให้อยู่กับแม่น้อย น้อยเหรอคะ เป็นไปไม่ได้ หรือนวลจะให้ป้ารับกลับมาแบบแพ็ค คำถามแกมประชด เอามาทั้งสองคนหรือจะพ่วงแม่น้อยมาอีกคน มาอาละวาดในบ้านป้าอีก ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ป้าก็ทำใจน้อยไปได้ นวลเพียงแต่พูดถึงน้อย รายนั้นจะรับผิดชอบแม่ทั้งคนไหวไหมคะ คุณนิ่มเบะปาก ไหวไม่ไหวก็ควรจะต้องทำ จะได้รู้ว่าดวงเดือนมีลูกก็พึ่งพาไม่ได้ ป้าเคยสอนหนูเองนะ สอนอะไรคะ อย่าหวังให้ลูกหรือหลานมาเลี้ยงตัวเอง คุณนิ่มหัวเราะชอบใจ แต่งานนี้อยากเห็นแม่น้อยเป็นลูกกตัญญู นวลว่าน้อยเป็นไม่ได้แน่ๆ แค่ดูแลตัวเองก็ยังยาก ระวังตัวเองไว้แล้วกัน มันจะทำร้ายหนูอีก เรื่องแทนทำหรือคะ ถามเองตอบเองอีกด้วย อย่ากลัวเลยค่ะ เพราะนวลจบแล้วจริงๆ แต่หากเขาไม่จบ นวลคิดว่ามีคนจัดการแทนนวล รวมน้อยด้วยใช่ไหม น้อยเขาอยากได้ให้เขาไป โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าดารารายตัดขาดจากแทนธรรมแล้ว ที่หมายใหม่ของหล่อนคือรง และเมื่อหล่อนขอจากยศวดีนอกจากขอเงิน ยศวดีก็ยอมหาเบอร์ติดต่อของรงมาให้ ทั้งที่มิรันตีไม่เห็นด้วย ให้โดนด้วยตัวเองผู้ชายเขาไม่เอาด้วยหรอก เธอแน่ใจได้ไงว่าผู้ชายไม่เอาด้วย น้อยมีเสน่ห์ตรงไหน และยศวดีรู้จักรงดี วันที่หล่อนเอาเบอร์โทรให้ดารารายหล่อนรู้ว่าดารารายอยากจะเข้าถึงตัวเขา ทีนี้ดารารายจะรู้จักว่านรกมีจริง พี่เจหรือพี่ลงคนนี้เขาไม่ได้มักมากเรื่องผู้หญิง ขึ้นชื่อว่าผู้ชายนะไม่มี ไม่มีอะไรหรอกนอกจากจะชอบมั่ว มิรันตีไม่เห็นด้วย แต่ทางนี้นวลชวียังไม่รู้ หล่อนบอกกล่าวกับแม่กับป้าที่ตกลงกันเองว่าจะคิดค่าสินสอดทองมั่นอย่างไร อะไรกันนะคะ จะแต่งงานต้องให้มีทุน แต่หนูมี มีจากทางผู้ชาย แหมเขาจะเสียเปรียบไปไหมคะ มันเป็นเรื่องของหน้าที่ที่ต้องทำ ผู้ใหญ่คุยกันเองได้ นวลจะต้องพร้อมแค่ไหนนะวันนั้นเธอถามเหมือนรำพึงแค่เตรียมตัวเตรียมใจเท่านั้นนะลูกคุณอนงบอกแค่เตรียมใจหนูจะต้องรู้ว่าเขารักและสิ่งที่หนูเสียไปจะไม่เสียเปล่าไร้ค่ามันคู่ควรกับความรักเป็นเจ้าสาวเสียทีป้าจะรอดูเธอยิ้มเจ้าสาวหรือไม่ใช่ชั่วคราวที่ผ่านมาในวันและคืนที่เธอเผชิญใช่หรือไม่แต่เธอไม่ได้เอ่ยออกมาดังๆเธอนิ่งเฉยและมีรอยยิ้มจางๆในแววตาในริมฝีปากเมื่อเธอไปจากที่นี่ทั้งสองคนมองสบตากันเองคนเป็นน้องเอ่ยก่อนว่าคนของเราหมดพยศหรือยังน่าจะหมดนะคงรักเขาหรอกคุณพี่คิดว่านวลรักหรือโธ่แม่นงดูไม่ออกหรือดูอะไรคะหรือแค่สบตาก็รู้ไม่ใช่หากไม่มีเยื่อใยบ้างเลยแค่การถูกหน่วงเหนี่ยวตัวเอาไว้คิดหรือว่าแค่นั้นนวลจะไม่เพ่นหนีอืมจริงสิลืมไปได้ยังไงกันนะนวลไม่ใช่คนที่ใครจะกักขังได้นะแม่นงเธอรู้จักลูกสาวตัวเองไหมนี่คุณพี่ก็นะพูดดักคอแบบนี้บางทีนวลเหมือนลูกคุณพี่มากกว่าลูกนงอีกนะแล้วต่างหัวเราะมาช่วยกันเตรียมงานดีกว่าเป็นข่าวน่ายินดีแต่คุณจารุพัฒน์ถามย้ำแน่ใจนะว่าขอแล้วไม่โดนไล่แหกกลับมาไม่โดนครับรงรับรองเธอตกลงทำยังไงล่ะเพนพิมพ์ถามบ้างได้ยินว่าตอนแรกพยศมากเขาเริ่มรักผมมั้งอย่าหลงตัวเองเพราะผมรักเขามากคำตอบจริงจังขึ้นและมันน่าจะมากพอทำให้เขามีความสุขถ้าแน่ใจก็จัดการตามประเพณีผมอยากได้เขาเป็นเจ้าสาวมากที่สุดถาวรเลยไหมพี่แพรอย่าถามแบบนี้สิครับผมรักเขานะแม้การเริ่มต้นจะไม่ถูกต้องหรือดีงามอะไรแต่ผมรักเขาเสมอบอกยายนวลหรือยังบอกแบบนี้ไหมผมบอกเป็นร้อยครั้งจนกลัวเขาจะเบื่อผู้หญิงไม่เบื่อหรอกคุณจารุพัฒน์เอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยนใครจะเบื่อคำรักหรือคนที่รักเราจริงหรอครับคุณย่าผมเห็นเขาเฉยๆผู้หญิงนะยังไงก็ไว้ท่าบ้างแต่รงก็อย่าไปหักหาน้ำใจเขามากนักแล้วกันบางทีเขาอาจจะกระดากอายย่าดูแล้วว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงกร้านโลกไม่เลยครับแต่คืนนั้นเกือบไปแล้วเสียใจอะไรขนาดนั้นถึงต้องประชดชีวิตนายแทนมันมีดีอะไร พูดถึงแทน คนเป็นย่าขยับตัวแล้วทำท่าอ่อนใจไม่น้อย ย่าเข้าขอมาอีกแล้ว ไม่นะคะ ไม่รับครับ หลานสาวหลานชายตอบพร้อมกัน คุณจารุพัฒน์ถอนใจยาว อย่าบอกนะคะว่าสงสาร ย่าอดเห็นใจเพื่อนไม่ได้ต่างหาก เกี่ยวอะไรกันด้วยคะ ลูกหลานไม่ได้ดี ใครบ้างจะไม่เศร้าใจ แต่เราจะเอาคนไม่ดีกลับมาแบกบนบ่าเราไม่ได้ คุณย่าของนายแทนจะต้องหาทางจัดการเองค่ะ ก่อนจะหันมาทางรง คิดว่าไง ผมเห็นด้วยกับพี่แพรล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นอันว่าเขาจะไม่มีโอกาสกับบริษัทเราอีก คนเป็นย่าสรุป อย่าเอามาเป็นปัญหาเลยค่ะ แทนคือปัญหาตลอดมา ให้เขาไปลองชีวิตของเขาเอง เพ็ญพิมพ์เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด แพรรับมือกับคนเลวๆไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆ แทนน่ะเลวนะคะ ไม่ใช่แค่ร้าย ยังจะแม่คนนั้นอีกคน ใครเหรอแพร ดารารายค่ะ ชื่อเพราะจัง เป็นเพื่อนกับนวล แม่เขาแย่งสามีป้าของนวลไป และแข่งกับนวลมาตลอด เรื่องแทนนี่คงจะตัดหน้านวล ตายจริง ทำไมเน่านัก รงหัวเราะแต่ไม่พูดอะไร นี่ก็ให้ออกอีกคน มาทำงานเหมือนไม่ได้ทำ แล้วเข้ามาได้ยังไง เพื่อนของเพื่อนฝากกันเข้ามาค่ะ แพรก็เพิ่งรู้ว่าแม่คนนี้ อาศัยผู้ชายฝากเข้ามา และมาตะครุบนายแทน นี่ก็ห่วงเจนะคะ ชายหนุ่มสะดุ้ง ห่วงผมทำไม กลัวจะโดนแม่คนนั้นหันมาหา โอ้ยไม่เอาด้วยหรอก แม่นั่นไม่ธรรมดา ผมไม่ใช่ผู้ชายหลายใจ และผมหนักแน่นพอ รง ระวังตัวเอาไว้อย่าให้เข้ามาได้ เขาออกไปแล้วจะเข้ามาได้ยังไงกันครับ รงพิศวง พี่แพรกลัวมากไปแล้ว กลัวไว้ดีกว่าไม่กลัวเลยนะ ผมเชื่อมั่นตัวเองครับ เขายังกล้ายืนยัน ผมแทบจะไม่รู้จักเลยนะผู้หญิงคนนั้น ดารารายหรือยิ่งเป็นศัตรูกับนวลผมยิ่งจะปฏิเสธ แล้วเรื่องงานแต่งนี่จะให้ย่าจัดการเลยไหม คุณจารุพัฒน์เปลี่ยนเรื่องพูด ดีเลยครับ ขอบพระคุณมากๆ ระหว่างขับรถมานั้น รงได้รับโทรศัพท์แปลกๆสองครั้ง ครั้งแรกชายหนุ่มไม่ได้รับสาย จนครั้งที่สามจึงยอมกดรับ สวัสดีค่ะ ใครกัน ครับผม คุณรงนะคะ ครับ ฉันชื่อดารารายค่ะ ดาราราย รงเกรงนิดๆ หล่อนโทรมาทำไม ครับ ฉันอยากพบคุณนะคะ พบผม ค่ะ ทำไมครับ ฉันมีเรื่องของนวลจะบอกกับคุณนะคะ บอกตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้ค่ะ เราเจอกันดีกว่านะคะ เรื่องสำคัญมาก